กราบคารวะคุรุทุกท่านนะครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ผมนายจรูญ สุยะนะครับ ชื่อทางธรรมว่าชาติพุทธนะครับ เป็นจิตอาสาจรสวนป่านบุญ8ปัจจุบันอยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นนักศึกษาวิชารามปีที่2นะครับ และก็เป็นนักศึกษา วิทยาลัยชุมชนมุกดาหารนะครับ รุ่นที่2นะครับ วันนี้จะขอส่งข้อสอบครับ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความคิดได้อะ ผมต้องไปเจอ ครูบาอาจารย์ก่อนครับ ต้องไปเจอ สัตตบุรุษก่อนนะครับ ที่จะได้มาเปลี่ยนความคิดแนวคิดใหม่ๆได้นะครับ เพราะว่า ครูบาอาจารย์ท่านได้มาให้ธรรมะที่ดีแล้วก็ได้ให้หลักการการดำรงชีวิตนะครับ ว่า อยู่อย่างไรให้มีความผาสุกนะครับ เพราะว่า แต่ก่อนก็ มุ่งแต่อยากรวยนะครับ ยิ่งอยากรวยก็ยิ่งจนนะครับ อยากรวยเท่าไหร่จนมากเท่านั้นนะครับ เพราะว่า เราใช้เงินโดยฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยจนเกินความจำเป็นนะครับ พอได้มาฟังธรรมแนวทางวิถีพุทธที่แท้จริงอ่ะ จริงๆการกินอยู่เรียบง่ายเนี่ยทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนครับ เพราะว่า เปลี่ยนจากความอยากรวยมาอยู่อย่างจน เราก็ยิ่งรวยมากขึ้นนะครับรวยศีลรวยธรรมทำให้เรามุ่งมาสู่พุทธะอย่างแท้จริง ทำให้มาฝึกปฏิบัติพึ่งตนอย่างแท้จริงนะครับทำให้ชีวิตการเป็นอยู่การดำรงชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อาจารย์มักจะสอนเสมอว่าสิ่งที่จำเป็นของชีวิตมีแค่4อย่างคือปัจจัย4นะครับ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค และก็ที่อยู่อาศัยนะครับ สิ่งที่สำคัญนั้นคือต้องเจอมิตรดี หมู่มิตรดีครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตนะครับ เพราะว่า ชีวิตเราจะมีความผาสุกได้ต้องมาเจอหมู่มิตรดีนะครับ เป็นแรงเหนี่ยวนำของชีวิตนะครับทำให้เรามาลดละเลิกกิเลสได้นะครับ จาก แบบว่าแต่ก่อนเคยเป็นหนี้นะครับ แล้วก็พอมาปฏิบัติ อยู่อย่างพอเพียง กินอยู่เรียบง่ายเนี่ย พอเราเลิกอบายมุขได้อะทำให้การเงิน ทางเศรษฐกิจของเราอะเพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปทำงานเพิ่มนะครับ เพราะว่า อย่างยกตัวอย่างเราเคยดื่มเบียร์วันละ1ขวดเนี่ยขวดหนึ่งก็ประมาณ50บาท ถ้าเราเลิกดื่ม เราก็มีเงินเพิ่มวันละ50บาทละ อย่างกันเราไปสูบบุหรี่วันละ1ซองซองละ50บาท ถ้าเราเลิกได้ก็2อย่างนี้ก็เรามีรายได้เพิ่มมา100บาทต่อวันแล้วครับ โดยที่เราไม่ต้องไปหาเพิ่มเลย เพียงแค่เรามาลดละเลิกสิ่งที่เกิน จำเป็นต่อชีวิตและก็แถมยังเป็นโทษต่อชีวิตเราด้วยนะครับทำให้ชีวิตเรา มีเงินเหลือและก็พอที่ จะไปใช้หนี้ให้หมดไปนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างเป็นบางข้อๆนะครับถ้าเรายิ่งเลิกอบายมุข หยาบๆต่างๆได้หลายอย่างขึ้น เงินที่เหลือแต่ละวันก็จะมากขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปหามาเพิ่มนะครับอันนี้คือแนวทางการดำรงชีวิตที่เรียบง่ายครับอันนี้เบื้องต้นก็ทำให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวก็ดีขึ้น แล้วก็ทางแม่บ้านก็จะได้สามีใหม่หรือถ้าเป็น แม่บ้านก็จะได้ พ่อบ้านก็จะได้ภรรยาใหม่นะครับทำให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ของครอบครัวมีความผาสุกมากขึ้นนะครับอันนี้ คือความคิดเปลี่ยน แล้วก็ทำให้การลงชีวิตของเราดีขึ้นนะครับ ก่อนที่จะดีขึ้นเราต้องมาเจอสัตบุรุษหรือมาคบกับหมู่มิตรดีนะครับแล้วก็ต้องมีศีลมีธรรมแล้วก็ลดละเลิกกิเลสนะครับทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เราผาสุกยั่งยืน ตลอดไปนะครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะอนุโมทนากับอาชาติพุทธค่ะ อาชาติพุทธเปลี่ยนชีวิตไปจริงๆจากความคิดที่เปลี่ยนนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เราในความภาคเพียรที่ได้เห็นนะคะแล้วก็ได้ร่วมบำเพ็ญกับพี่น้องหลายฐานงานนะคะช่วยกันบำเพ็ญในส่วนของการที่จะสื่อสารสิ่งดีๆนี้ออกไปสู่พี่น้องประชาชนค่ะอนุโมทนาค่ะ ต่อไปเชิญ